ค่ะ เดี๋ยวคุณครูให้นะคะ อ่า โอเค กิจกรรมของเราต่อไปก็คือ เรามาทบทวนกติกาของเรา อ่า กติกาของเรามีกี่ข้อจำได้ไหมลูก ลืมหมดแล้ว อ่า จำได้มีอะไรบ้าง
ยกมือก่อนพูด
อ่า หนึ่ง
ฟังเพื่อนให้จบก่อน
อ่า กติกา
ฟังครูให้จบก่อน ยกมือก่อน ฟังเพื่อนให้จบก่อน ยกมือก่อนถาม
อ่า ฟังครู
พูดให้เสร็จ
อ่า ฟังครู
ฟังครูให้จบก่อนครูคะ
เดี๋ยวค่ะลูกแป๊บนึง
ฟังเพื่อนให้จบก่อน
ฟังครูให้จบก่อน
ฟังเพื่อนให้จบก่อน
อ่า สอง
ยกมือก่อนจะถามยกมือก่อน
อ่า ยกมือ
ยกมือก่อนจะถาม
ก่อนจะตอบหรือจะถามคุณครู
ยกมือก่อนจะตอบคำถาม ฟังเพื่อนให้จบก่อน
สาม อะไรคะ
ฟังเพื่อนให้จบ
ฟังเพื่อนให้จบก่อน ระหว่างเพื่อนตอบคำถามคุณครู หรือว่าเพื่อนถามคุณครู น้องต้องฟังเพื่อนใช่ไหมคะ อ่า ถ้าน้องไม่ฟังแล้วใครจะฟัง ถูกไหม ถ้าเพื่อนตอบน้องก็พูด แล้วเราจะรู้เรื่องไหมคะ
ไม่
เราไม่รู้เรื่อง เราต้องฟังเพื่อนให้จบก่อน ข้อที่สี่ ข้อที่สี่อะไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ลืมหมดแล้ว อ่า ข้อสี่ ข้อสี่ อ่า
นั่งประมาณให้เสร็จ
อ่า นั่งทำงานให้เสร็จ จนกว่างานจะเสร็จแล้ว ลุกขึ้น ถ้าจะลุกขึ้นก็ขออนุญาตคุณครูนะคะ อ่า นั่งทำงาน
ประมาณด้วยความ
อ่า ด้วยความตั้งใจ มีสมาธิใช่ไหมคะ อ่า โอเค ขอบคุณค่ะ อ่า ต่อไป ต่อไปเก็บ เก็บ เก็บสมุดก่อนลูก เดี๋ยว เดี๋ยวคุณครูจะแจก เดี๋ยวคุณครูจะแจกแบบบันทึกนะคะ ค่ะ อ่า คนที่ได้แล้วเขียนชื่อพลางๆก่อนก็ได้ลูก นะ ระหว่างรอเพื่อน เขียนชื่อตรงไหนเอ่ย อ่า คิดดูว่าตัวเองน่าจะเขียนชื่อตรงไหน อ่า เขียนชื่อเลขที่ชั้นนะคะ ค่ะ เขียนชื่อเลยลูก อ่าให้เวลาหนึ่งนาทีในการเขียนชื่อ ค่ะหนึ่งนาทีตั้งหกสิบวิน่ะ
ก็นานอยู่นะ
อ่า เขียนชั้นเลขที่ด้วยนะคะ
เขียนเลขเลขที่สามปสาม เลขที่สามปสาม
ค่ะ อ่าเหลืออีกยี่สิบวินาที
เสร็จแล้วก็ปู
โอเค ขอบคุณค่ะ
หนูยังไม่เสร็จ เสร็จแล้ว ฮะมีเหรอไม่ได้เขียน
อ่าโอเค คนที่เสร็จแล้ววางดินสอให้คุณครู ดูด้วยว่าเสร็จแล้วนะคะ คนที่เสร็จแล้ววางดินสอนะคะลูก ครูจะได้รู้ว่าน้องเสร็จแล้วนะ
แล้วก็
อามาร์คเสร็จยังคะลูก อาบน้ำที่ไหน อ๋อ โอเค กลุ่มสี่เสร็จแล้ว กลุ่มมาเออกลุ่มเก้าเสร็จแล้ว กลุ่มหนึ่งกลุ่มนี้เสร็จเอาเหลือมาร์คหนึ่งคน ค่ะ มีทั้งหมดเก้าช่อง เออเก่งมากเลย รู้จักสังเกต มีทั้งหมดเก้าช่องใช่ไหมคะ อ่าโอเค นั่งตัวตรง มองที่คุณครูคนสวย วางดินสอ วางดินสอค่ะ คนเก่งวางดินสอค่ะ นั่งเรียบร้อยค่ะน้องปิง ไม่ยกขาค่ะลูก อาหันมาคุณครู อ่า ตัวแทนกลุ่มมานำกล่องไปตั้งที่โต๊ะตรงกลาง อ่าไหนก็ได้ลูกเหมือนกันค่ะ อ่า อ่า ระวังค่ะลูกระวัง ระวังกระดาษนะคะ โอเค วางตรงกลางนะลูก อ่าวางตรงกลางค่ะ อืมไม่เป็นไรค่ะลูก อ้าว นั่งตัวตรง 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 ค่ะ อ่ะ โอเค อ่า ทุกกลุ่มสังเกตน้ำที่อยู่ในกล่องค่ะ สังเกตก่อนค่ะ สังเกตก่อนค่ะลูก อ่า สังเกตก่อนค่ะลูก อย่าเพิ่งตอบ เดี๋ยวครูยังไม่ได้ถามเลย ให้เวลาหนึ่งนาทีในการดูน้ำ สังเกตน้ำในกล่อง อืม เดี๋ยวค่ะลูก เดี๋ยวค่ะลูก แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง อ่ะ ให้ ให้สังเกตน้ำอยู่นะตอนนี้นะ อ่ะโอเค นั่งตัวตรงค่ะ อ่ะเมื่อกี้ฝาดยกมือก่อน อ่ะคุณยังไม่ได้ถามเลยน้องจะตอบ ตอบอย่าออก ตอบอะไรเนี่ย อ่ะ บอกลักษณะของน้ำที่น้องสังเกตเห็นค่ะ
มันมีเม็ดดำๆอยู่ข้างใต้น้ำอ่ะ มันสะท้อนแสงค่ะ อ่า น้ำสะท้อนแสง มันมีฟองอยู่ข้างในใต้น้ำ ตรงนี้ค่ะ มันเหมือนคลื่น มันมีหมวนค่ะ
หมวนนั่นคืออะไรลูก คำว่าหมวน อ่า นี่ ครับ
มันจะท้อนแสงเป็นสีสายรุ้ง
สะท้อนแสงเป็นสีสายรุ้ง สีสายรุ้งมีสีอะไรบ้างอ่ะ ใครรู้บ้างลูก
สีแดง
อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูนะว่าสีสายรุ้งมีสีอะไรบ้างนะ
น้ำเป็นคลื่น
คลื่น เอาคำตอบที่ไม่เหมือนเพื่อนได้ไหม ถ้าเพื่อนตอบแล้วเราไม่ตอบแล้วเนาะ
มันจะซ้อนเห็นใต้ล่าง ใต้ล่างในนี้ค่ะ ค่ะ มันมีฝุ่นดำๆ
มีฝุ่นดำๆไม่ใช่หมวนใช่ไหม
น้ำมันใส
อ่า น้ำมันใส
น้ำมันขยับครับ
น้ำมันขยับเพราะอะไรที่มันขยับอ่ะ ฮะ แรงโน้มถ่วง ฮะ ใช่เหรอ ครับ ราคา
ตรงนี้มันมีฝุ่น
มีฝุ่น อ่ะ เราจะตอบไม่เหมือนเพื่อน
พอเราเอาดินสอหรือว่าอะไรอะไปไว้ตรงนี้มันจะสะท้อนแสงให้ใหญ่ขึ้น
สะท้อนแสงให้ใหญ่ขึ้น อ่า ครับ
ข้างๆกล่องด้วยอะ
อ่า มันมีรูข้างๆกล่อง ใครจะตอบอีกบ้าง โอเค โอเคค่ะ ทีนี้ โอเค ทุกคนนั่งตัวตรง อ่า ทุกคนนั่งตัวตรงค่ะ อ่า นั่งตัวตรง ทีนี้ ขั้นต่อไป ให้หยิบสิ่งของรอบตัวคนละหนึ่งอย่าง หยิบอะไรก็ได้ที่อยู่รอบตัวเราคนละหนึ่งอย่าง ในกลุ่มอาจจะไม่ต้องเหมือนกันก็ได้ลูก อ่า เอาให้มันแตกต่างกันก็ได้ อ่า ถ้าเป็นกระดาษเนี่ย น้องคิดว่าถ้าเราใส่ไปในนี้มันจะเป็นอย่างไร เออ แต่ว่าเราต้องเอาของที่มันเป็นไงคะลูก อ่า โอเค ทุกคนชูสิ่งของที่อยู่ที่จะเอามาทดลองชูเลยค่ะ โอเค อ่า ทีนี้เรามีสิ่งของแล้วใช่ไหมคะ อ่า มือลงค่ะลูก มือลง ทีนี้ ฟังคุณครู ฟังคุณครู อ่า กลุ่มนี้ฟังคุณครูค่ะลูก วางก่อน วางก่อน วางก่อนค่ะ อ่า ทีนี้ กระดาษตั้งให้เรียบร้อย นักเรียนเห็นไหมคะ ในตอนที่หนึ่ง แถวที่หนึ่งที่เขียนว่าตอนที่หนึ่ง อ่า อยู่ตรงไหนชี้สิ ตอนที่หนึ่ง อ่า คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น ชี้ค่ะ ตอนที่หนึ่งคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น ชี้ค่ะ ชี้ค่ะ อ่า นั่งตัวตรงค่ะลูก ไม่นอนค่ะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยว ครูไม่ถามทีละค่ะ อ่า ครูให้นักเรียนคาดคะเนคำตอบว่า ถ้านักเรียนนำสิ่งของเมื่อกี้ที่ครูให้หยิบมาหนึ่งชิ้นเนี่ย ใส่ลงในกล่องที่มีน้ำ นักเรียนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น ยังไม่ใส่ก่อนค่ะ เราแค่คาดคะเน อ่า ว่าไงคะ
มันจะจมค่ะ
อ่า คนอื่น
มันจะลอยหรือว่าจม พอเราใส่ไม้บรรทัดถึงมันจะลอยอะค่ะ ถ้าเราใส่ยางลบเข้าไปมันจะจมค่ะ มันจะเปียก
มันจะเปียก โอเค
ถ้าเราใส่ยางลบไปมันก็จะจม
เวลาเราใส่ยางลบไปแล้วก็ฝุ่นที่อยู่ในเนี้ยมันจะเด้งขึ้นครับ
คุณครูครับพอพอเราใส่ยางลบไปมันฝุ่นก็จะกระจายครับ
อ่าโอเค
น้ำมันจะเคลื่อนที่ครับ
อ่าน้ำมันเคลื่อนที่
ถ้าเราใส่ดินสอไปดินสอจะลอยครับ ดินสอมันจะใหญ่ขึ้น
จะใหญ่ขึ้น เป็นไรลูก คันเหรอ โดนอะไรอ่ะ น้องอย่าไปเกามันเลย นั่งนิ่งๆก่อน ไปไปล้างไป ไปล้างก่อนค่ะ อ่า ต้นหอมค่ะลูก
มันจะหายครับแล้วแต่ดินสอมันจะจมค่ะ
อาจจะจม โอเค ใครจะตอบบ้าง อ่า ระหว่างรอเพื่อนตอบได้เลยค่ะ
มันมีสีดำๆอยู่ข้างล่างครับ
ถ้าน้องใส่ของแล้วมันจะมีสีดำๆอยู่ข้างล่างเหรอ ถ้าน้องใส่ใส่ของลงไปอ่ะในน้ำมันจะเกิดอะไรขึ้น
ขึ้นมาครับ หมวนมันจะกระจายขึ้นมา
อ่าหมวน อ่าหมวนนี่เขาเรียกอะไรลูกภาษาตรัง
หมวนมันจะขึ้นมา
หมวนหมวน คืออะไรในหมวน อ่า สิ่งที่อยู่ในน้ำสิ่งที่สกปรกฝุ่น อ่า นะคะ โอเค เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึงนะ อ่า คนที่ไม่ไปล้างแขนเขียนเลยค่ะ คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น ตอนที่หนึ่งคิดว่าอะไรจะเกิดอะไรขึ้นเขียนเลยค่ะ มันจะนะมันมันคืออะไร ต้องต้องเขียนด้วยว่ามันคืออะไร ยางลบดินสออะไรก็ว่าไป ที่น้องหยิบมาเมื่อกี้ เราต้องเขียนว่า อ่า อะไรคะ มันเหรอ เขียนว่าอะไร มันมันจะลอยอะไรมันจะลอย อ่า น้องต้องเขียนดินสอ เขียนดินสอด้วย อ่า มานั่งค่ะลูก อ่า มันเนี่ย อะไรมันจะลอย อะไรมันจะจม อะไรมันจะใหญ่ เขียนไปด้วยว่าอะไรนั้นคืออะไร นึกออกไหมคะ อะไรนะ อ่า น้องเขียนด้วยสิ่งของอ่ะ ยางลบ ดินสอ หรือว่าอะไรที่น้องจะหยิบเมื่อกี้ น้องต้องใส่ชื่อมันด้วย มันอย่างเดียวแล้วไม่รู้ว่ามันคืออะไร นะคะ อืม เขียนเสร็จไหมคะ อ่า โอเค อะไร น้องจะเขียนคำว่าอะไรคะ ไม้มอ ไม้บรรทัด อ่า ไม้บรรทัด อ่าคนที่เพิ่งมาลูกเขียนเลยในตอนที่หนึ่งเอาเขียนแล้ว อ่าโอเคค่ะ ค่ะ อ่าทุกคนเขียนแล้วนะคะ อย่าม้วนลูก ในช่องสิ่งที่สังเกตเห็นเรายังไม่เขียนก่อนนะ เพราะเรายังไม่ได้ทดลองเลยถูกไหม ครับ เอาค่ะ เร็วๆค่ะลูก เดี๋ยวเราจะทดลองแล้วนะ โอเค อ่าสอนเพื่อนด้วยไหมสอนเพื่อนด้วยค่ะลูก กลุ่มนนเขียนเสร็จแล้วยังคะลูก ช่วยเว็บด้วยนะ อ่า ช่วยด้วยบอกด้วยว่าเว็บเขียนไม่ถูกนะ ค่ะ อย่าให้ใหญ่แรงลูก เดี๋ยวเกินเลยช่องนะ อ่าเร็วๆค่ะลูก ให้เวลาหนึ่งนาที ค่ะ เดี๋ยวค่ะ ทนได้ไหม เดี๋ยว เลท เดี๋ยวเดี๋ยวไปห้องน้ำไปห้องน้ำไม่ได้ เดี๋ยวครูจะปล่อยไปห้องน้ำหน่อย เสร็จแล้วเหรอสปาย โอเค เดี๋ยวทดลองอันนี้ก่อนนะ ถ้าทนไม่ไหวก็ยกมืออีกทีนะคะ โอเค เหลืออีกสองคนนะลูก เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่ง อ่า ตอนนี้หยิบสิ่งของเมื่อกี้ที่ครูให้หยิบนะคะ อ่า เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวค่ะ อ่า ทุกคน เดี๋ยว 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 ออมสิน ครูให้ใส่หรือยัง อ่า น้องเอาอันเล็กๆลูก ไปหาอย่างอื่นก็ได้ลูก เออ ยังยกขึ้นได้ โอเค อ่า ตอนนี้ชูสิ่งของขึ้นมา ให้คุณครูดู โอเค เดี๋ยวเราจะทดลองนะ และเวลาทดลองต้องสังเกตด้วยว่าเห็นอะไรบ้าง เกิดอะไรขึ้นบ้าง โอเคไหมคะ อ่า โอเค ตอนนี้ทุกคนเริ่มหย่อนสิ่งของลงใน อ่า โยนเบาๆค่ะลูก เดี๋ยวมันกระเด็น ค่ะลูกค่ะลูกเดี๋ยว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 คุณครูถาม อ่า โอเค ครับ อ่าเป็นไงบ้างลูกอ่าออมสินออมสินเราจะไม่เอามือไปแตะมันค่ะเราจะเอาดูเฉยๆอ่าค่ะ
คือตอนผมใส่ยางลบเข้าไป คือฝุ่นมันกระจายออกไป ยางลบผมก็มีฝุ่นอยู่บนนั้น แล้วก็มีฟองด้วย ข้างข้างข้างยางลบครับ
ไม่แล้วยางลบน้องไปอยู่ตรงไหนของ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 กล่องเนี้ย
ตรงนี้ครับ
อ่าตรงนี้คือตรงไหน
ตรงนี้ครับ
ที่ตรงนี้คือตรงไหน
ตรงนี้
ได้ไหมน้องไม่ต้องชี้น้องบอกครูว่ามันอยู่ตรงไหน
มันอยู่ตรงนี้
อ่าเรียกต่อไปเลยที่อะไร ที่อะไรนะ อ่าอยู่ที่ตรงไหนนะ
ที่ก้น
ที่ก้นของ
อ่ากล่อง
อ่าที่ก้นของกล่อง
เวลาเราโยนลงไปแล้วมันก็จะมีฟองแล้วก็ฟองมันก็จะไปเกาะ
อ่าแล้วยางลบน้องอยู่ตรงไหน
อยู่ที่ก้นค่ะ
อยู่ที่ก้นของอะไร
อยู่ที่ก้นของกล่อง
อ่าโอเคอ่ะตอบไหม
ลอยค่ะ
อะไรลอยลูก
ยางลบค่ะ
ยางลบอ๋อยางลบน้องลอยอันไหนของน้อง ลอยหมดไหมล่ะ
ไม่
อ่าแล้วมันเป็นยังไงลักษณะของมัน ลักษณะของมัน
ออกเป็นเฉียงเฉียงค่ะ
เฉียงเฉียงแปลว่ามันลอยหรือว่ามันจม
ลอย ลอยทั้งจม
ลอยหมดไหม
ไม่หมดค่ะ
ไม่หมดลอยครึ่งจมครึ่งโอเค
พอเราใส่กรอบเราไป น้ำมันจะออกมาจากกรอบเราอะครู
ทำไมน้ำถึงออกอ่ะลูก
ว่ามันมีกองอากาศอยู่
อากาศแล้วแล้วกบล้อน้องอยู่ตรงไหนอ่ะ
ใช่คุณครู
อ่ะแล้วน้องใส่อะไรไปเมื่อกี้
ใส่ไม่มันชัด
แล้วน้องก็ดูมามันชัดเลย
เดี๋ยวมันจมเดี๋ยวก็มันลอย
อ่ะแล้วตกลงมันชัดจมหรือลอย
เมื่อกี้พอหนูเพิ่งใส่ไปมันลอยเดียวก็พอสักพักหนึ่งมันจม
อ่ามันลอยเสร็จแล้วมันก็จมโอเค
กบแล้วมันจะจม
มันจม
ยางลบมันลอย
อ่ะยางลบลอยอ่ะตอบมาเลยลูก
ดินสอลอยค่ะ
อ่าลอย
อะไรนะคะ
มีฟอง อ่า แล้วยางลบน้องอยู่ตรงไหนอ่ะของกล่องเนี่ย มันอยู่ตรงไหนของกล่องลูก อยู่ก้นโอเคอ่านะ อ่ะนนท์ตอบเลยค่ะนนท์ตอบเลย
เวลาเราเอาดินสอลงไป เวลาเรา ไปแรงๆฝุ่นมันก็จะกระจาย
คุณกระจาย อ่ะกติกาของเราหนึ่งข้อบอกว่าถ้าเพื่อนตอบ อ่ะกติกาของเราถ้าเพื่อนตอบคุณครูน้องต้องเป็นไงลูก
ฟังเพื่อน
แล้วฟังไหมตอนนี้ ตอนนี้ไม่ได้ฟังเลย ขณะที่เพื่อนตอบคุณครูน้องต้องฟังอ่ะนั่งตัวตรง อ่ะเปรมตอบมาค่ะ อ่ะหันไปหาเพื่อนค่ะ หันไปหาเพื่อนคนที่ตอบ อ่ะใครตอบต่อ ใครจะตอบต่อบ้าง เปรม อ่ะเปรม เปรม อ่ะ
เปรมช่วยครูผม
อ่าไม่เป็นไร อ่ะใครจะตอบอีกบ้าง กลุ่มนี้ สบาย สบายใส่อะไรลงไปเมื่อกี้ ใส่ดินสอ แล้วเป็นไงดินสอเนาะ
แล้วมันจะลอยครับ
มันลอย อ่ะกลุ่มนี้ ใส่ดินสอหมดทั้งสี่คน ลอยทั้งสี่คน
ถ้าใส่ดินสอแรงๆฝุ่นมันกระจุยครับ
ฝุ่นในน้ำกระจุย น้ำที่เราเอามาเมื่อกี้ น้ำมันไม่ไหลใช่ไหม เราก็เลยไปเอาที่ห้องสมุดใช่ไหมลูก อ่า มันก็เลยมีละอ่าฝุ่นอยู่ ค่ะ อ่า ข้างห้องวิทย์ ค่ะ
เวลาเราใส่ไม้บรรทัด ไม้บรรทัดมันเป็นรูแต่ก็ฟองอากาศมันจะออกมาทางรูอะค่ะ
ออกไหม อ่า เพราะมันมีรู อ่า โอเค อ่า บันทึกผล ในตอนที่หนึ่ง สิ่งที่สังเกตเห็น อ่า ตอนนี้บันทึกผลเลยค่ะลูก ตอนที่หนึ่ง ในช่องสิ่งที่สังเกตเห็น อ่า ตอนที่หนึ่ง ในช่องสังเกตเห็น ช่องที่สังเกตเห็น ช่องไหน ช่องที่สังเกตเห็น ช่องไหน อ่า โอเค อ่า หยิบขึ้นมาค่ะ แล้วก็เช็ดก่อนลูก ใครที่ใส่ดินสอลงไปก็หยิบขึ้นมา แล้วก็เช็ดก่อน อย่าให้เลอะกระดาษนะคะ อ่า เดี๋ยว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  หยิบทีละคน เดี๋ยวกระดาษน้องโดนน้ำ ครูไม่รับผิดชอบนะ อ่า เช็ดก่อน เช็ดกับอะไร กางเกงในไหม เอาผ้าที่ครูฟิว อ่า มาผ้าที่ครูฟิวค่ะ อ่า ผัดกันลูก อ่า แล้วไม่เล่นน้ำในอ่างแล้วนะ ไม่เล่นน้ำในกล่องแล้วนะลูก ครูบอกแล้วว่าให้ระวัง อ่า เสร็จแล้วส่งให้เพื่อนด้วยค่ะผ้า อ่า บันทึกผลได้เลยค่ะ ในตอนที่หนึ่ง ช่องสิ่งที่สังเกตเห็น ให้เวลาหนึ่งนาที เมษา ฟังคุณครูไหม คุณครูให้เขียนแล้วนะตอนนี้นะ ในช่องสังเกตเห็นตอนที่หนึ่ง อ่า เราสังเกตเห็นอะไรเขียนไปเลยค่ะลูก สังเกตเห็นอะไรเขียนไปเลยค่ะ ตอนที่หนึ่ง สิ่งที่สังเกตเห็น อ่า เขียนเลยค่ะลูก ใครเขียนไม่ถูกถามเพื่อนข้างๆได้นะคะ อ่า สปายยังไม่ได้เขียนเลย อ่า เขียนเลยค่ะ เขียนช่องนี้เมื่อกี้สังเกตเห็นอะไรเขียนช่องนี้ค่ะ อ่า สังเกตเห็นอะไรเขียนช่องนี้ค่ะ อ่า ให้เวลาหนึ่งนาทีนะลูก อ่า ให้เวลาหนึ่งนาที อ่า เขียนเสร็จยัง อ่า โอเค อ่า ทุกคนเสร็จแล้วนะคะ ช่องสิ่งที่สังเกตเห็น ทีนี้ความรู้ที่ได้รับในกิจกรรมตอนนี้คืออะไรลูก ความรู้ที่นักเรียนได้รับ อ่า นักเรียนได้รับความรู้อะไรบ้าง อะไรนะคะลูก
นั้นหนักหรือเบาค่ะ
อ่า ได้รู้ว่าดินสอนั้นหนักหรือเบา คนอื่นล่ะคะ
มันได้รับแรงปะถ่วงแล้วก็จมลงไป
แรงแรงประท้วง แรงอะไรลูก อ่า ครูถามนักเรียนว่า ทำไมดินสอจึงลอย เพราะว่าอะไรลูก อ่า มันเบา น้ำหนักเบา แล้วเมื่อกี้ทำไมยางลบถึงมัน มันจม อ่า ความรู้ที่ได้รับคืออะไร ใน ในตอนนี้ ช่องที่สาม ความรู้ที่นักเรียนได้รับคือ อ่า น้ำหนักเยอะหรือน้อย อะไรอีก เบาหรือหนัก ขนาด อ่า อ่า ความรู้ที่ได้รับ อ่า เขียนเลย ความรู้ที่ได้รับ อ่า จากกิจกรรมเมื่อกี้ สิ่งที่ลอย เพราะว่าอะไร น้ำหนักอะไรคะ น้ำหนักเขียนยังไง นออำนำไม่โทน้ำ หอนออักกอหนัก น้ำหนัก อ่าใครเขียนคำไหนไม่เป็นอีก ที่มันลอยและมันจมน้องว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไร แต่ละอย่างมันเป็นยังไงลูก มันเหมือนกันไหม แต่ละอย่างมันเหมือนกันไหม อ่า ลักษณะของสิ่งของแต่ละอย่างมันเหมือนกันไหม มันเหมือนกันไหม สิ่งของแต่ละอย่างมันเหมือนกันไหมลูก อ่า มันไม่เหมือนกัน นะคะ โอเค หาเวลาหนึ่งนาที อ่า เดี๋ยวจะไปกิจกรรมต่อไปนะคะ อ่า เร่งมือหน่อยลูก ช่องที่สามเร่งมือเขียนหน่อยนะ อือหือ โอเค กิจกรรมต่อไป เห็นอุปกรณ์เพิ่มเติมไหมบนโต๊ะเรา?